ก็เตือนเด็กเจ้าที่หน้าโรงหนังน้องนา ก็เตือนเจ้าเจ้าเธออย่านอนเน่ง งัดเด้งกันมั่งอย่างอีลังมันเก่ง ยิ่งทำได้จ้อจอไก่จอบเร่ง เทียกองเพลงจะเทียนิ่มเทียนวล เทียดูบเทียทรงเทียถึงวงปันนัก เทียกองเด็กจะเทียกองสังเวน เทียไม่เหลือไรผู้หมิ่นเกอ เทียไม่เหลือไรมันเสียใจนางนวล ต้องไกลต้องครวนผู้ใจตุกเว้น ใจคืนเรียงมอนก็ไว้นอนงางงาง ก็เงาน้ำวางนี่ไว้ตรงกลางหนึ่งเกิน
อ๋อนี่กว่ายิ่งจงไรไปอยู่กัน
ใช่ ก็แวงทำไม น้องกองใจกัน พี่รู้ได้บอกน้องให้เข้าใจ
เออนี่ไม่ความบอกยิ่งตรงตรงไรว่าเหตุผลไรคือเรียงซาดเรียงมอนอ่าก็ถึงเอากันนามวางไว้ตรงกลางหนึ่งคัน
ก็นั้นดิจ้ะพี่
อ่าเรื่องนี้ต้องตามคนแต่อารวะเคยอารวะแต่งงานแล้วครับ อ่าเรื่องนี้ต้องตามนั่งเคยกว่าประกาศสิทธิ์ หรือตามนั่งบูดหน่อยตะลุงอินเตอร์ อ่าตามล่วงแมวเราก็ได้
แล้วไปรบกวนเขา ตามกูนี่กูเคยแต่งงานแล้ว
เออมึงเคยแต่งงานแล้วแก้วนะเอออ่าเดี๋ยวให้แก้วมากราบทูลอ่าเพราะแก้วเคยแต่งงานแล้ว
เชิญทางนี้เถอะพี่แก้ว
อ่าไปแก้วไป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 เล่าแกเดี๋ยวไป
อ่าเดี๋ยวแก้วจะได้กราบทูลให้องค์ยิ่งทรงทราบ ว่าเหตุผลไรคืนเรียงชาติเรียงมอน อ่าเขาจึงเอากันนามวางตรงกลางหนึ่งขั้น เอาว่ามาเลยพี่แก้วน้องสงสัยน้องอยากจะรู้
อาโบนาโรง อาใจใจที่ไม่เคยแต่งงานที่ อากวางนั่งแทนกวางกวางกวาง กวางไงดีพี่จะจีแจง ไงน้องแจงหวยอง
สงสัย เพราะเรื่องนี้ประเพณีคนไทย เป็นเหตุผลของคนโบราณ
เลยพี่ครับ
ก็อยากดูใจ ของคู่บ่าวสาว เขาทำตุกทำเพื่อลูกเพื่อหลาน
จ้ะพี่
ให้อดให้กลั้นให้จนติดสันดาน ให้เก็บกดรู้อดรู้ทน
จ้ะพี่จ๋า
ครับ
เราเคยอดเราเก็บกดเอาไว้ได้แก้วนะ
ว่า ไอ้ไรเหล่าโต ก้าวมาตรงนี้มามามา
ไอ้ต้องเรียกให้เด็กนายกวิสุทธิ์ไปที่
ว่า
ร้อยเว้ย อย่ามาซ่ากับพ่อเท่าเข้ามันไก่นะเว้ย ลีก เชิญกับพนักงานเชิญครับ
ว่าปลื้อก็โต้น้อง
กวางแก้วกวาง เราเคยอดเราเก็บกดเอาไว้ได้ แต่โบยิงมันนอนกลิ้งซับซ้อน นะแก้วนะมันนอนกลิ้งซับซ้อน
ว่าร้อยอะเนาะ
เอาตีนก็มาเยงเอาแข็งก็มาชุน พ้นสุดท้ายตำปริกไก่ปลักเตียง
โอ้นั่นแล้วแหละ
พอเรานอนหลับแล้วก็มาจับมาช่วย เช่งกันไม้โต้คอยแรง หนังเฉยๆไอ้เป็ดว่าแก พอเรานอนหลับแล้วก็มาจับมาช่วยคือเราตั้งนานแล้วก็ต้องการให้เราเนียง
อ่อนแล้ว
<laughs> เราเลยชวนกันมาเยี่ยมกัน
อะไร
เราเคยชวนกันมาสั่นกลางเตียงไอ้น้ำเนี่ยจกแล้วมันตีหกทำไม
โอ้จะลาดเบ้อ
กูรู้ทันไอ้ตอนนั้นเสร็จแล้วที่เอาน้ำวางเอาไว้ลูกเคยล้างเคย
แหละที่ปรีด
<laughs> กูเชื่อโบราณจึงคลานขึ้นไป รีบแจ้งค่อยหวนลงในขั้นเลย
กันเลย จัดปรีด ไอ้ไรที่มันบาดตอนลาหลวกนี่แล้ว
อาโบนารงเด็กไม่รุนติดจดแล้วชิกถุมน้องชิกถุมชิกถุม เจิดเปรตกลั้นไหนโต๊ะว่าป้า บายไตบาเลื่อยเปรตนี่ไม่พุทธ กูรู้ทันอะตอนนั้นเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำวางไว้ให้ลูกก้อยล้างก้อย
ว่ามาจะได้ เอ็ดแม่มไปกับเปรตอยู่
บ้าจริง แกเออนั่งโอมมาแล้วตีเล่นต่อเจ้านี้อ๋อ นั่งใจโอมเออเดี๋ยวแลยิ้มแต่นู้ โอมเออแต่เล่นหยวกนี่ต่อเจ้ามึงได้เป็นเมียกู ใช้กูทำบุญมาแล้วแหละที่ปริ ใช้ลงอักขระไว้เรียบร้อยแล้ว นู่นลูกผู้มินออกแล้ว ดูราผู้มินโอ้ปีนี้ดูราผู้มินตำตาที่ดน ร้อยพกอาวุธเต็มหัวเลย งอกเลยเออ กองนางเบิ้ลคือเพิ่งยอมนะว่าเจ้านี่แก มึงรู้เพื่อนเนี่ยอู้อย่างดำๆอยู่เนี่ย แม่มันประตูหน้า สวัสดีนะจ๊ะพี่ทองพี่แก้วพี่โถเออพระเจ้าค่ะเออกระหม่อมนายโตงก เออแต่ว่าบังคมบงยิ่งติก ว่าแต่มันหลากหลอกวะ แรงจัดจัดที่ต้องว่ากราบแต่ว่าบังคมวงยิ่งที่ก็รบ ไอ้นี่ที่กรุบ ไอ้ไรที่ที่คลุบไปตัวมาลูกอ่อนนะที่คลุบ แน่ มาลูกอ่อนก้าไปแค่กำคลุบให้แต่มัน อันเออ เออไม่ทราบงยิ่งมีอลวตูอลวาราไรพี่กันอาตีเรียกเรากระหม่อมนายทอง เออพรหมด้วยลูกน้องต่างซองว่า ลูกน้องแต่ว่า ไอ้แกมึงเล็กที่ติกลัวควันตั้งเป็นว่าไหนว่าที่ กะปูตึงแบบเป็นลูกพี่เป็นนายหัวเพื่อน คนพนในท้องไม่มีหุ่นเป็นนายหัวเพื่อนมึงเสียกูไอ้แกอันเออ คนที่มีหุ่นเป็นนายหัวเพื่อนต้องเล่นนั่งไกลกว่า ห้ามตัวคนนักเลงคนใจถึง นั่งไกลกว่าประกาศสิทธิ์นี่เออไอ้คือกู เตือสุดยอดคนนี้ใจถึง ไอ้ต้องอีเป็นปืนในหัวเพื่อนนะครับ ซอยขนาดใดเนี่ยเคยนองหยัดแม่มไปยบกินหน้ารถอกโลนุ แต่ว่านายกลองนี่ได้ปล่อยกินสักอิดมาได้แตกเลือดของมันนะ เออนายกลองไม่ให้ปึ๊บให้แต่มือกีตาร์ได้เปรต <laughs> มือกีตาร์อยู่โล่เว้ยว่า ร้อยจริงเออนี่มือกีตาร์ไม่ใช่ธรรมดานะพวกนั่งฮอบนะคุยบอกกันเนี่ย อ๋อเออนี่พวกน้อยหนังตีทับไอ้นู่นพวกล่วง คอยคุณบีดคุณบีด คุณบีดเออนี่แหละพวกล่วงนั่งฮอบเออพวกน้อยนั่งฮอบ นั่งฮอบฮอบกว่าอาจารย์ไม่เจออีฮอบป้ายม นั่งฮอบเออ โยมกังคกกันนั่งฮอบไปเลย หนูนั่งสบายซึกแล้วว่าน้องล่วง ชัดเจนเลยมาคืนนี้นะ น้องนั่งสไปรเออ ชัดเจนเลยให้คลิปกูไปขอบคุณมากนี่นี่นี่คลิปน้องสไปรอย่างเลยน้องเออ เออคลิปยี่สิบแปดขดว้า ไอ้หูมันแล้วแกวะเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าก็ขอบพระคุณน้องๆนะที่มาเยี่ยมให้กำลังใจคืนนี้ไอ้โต้คืนนี้เราปักซึกกันก่อน ปักซึกเออก็ขอบพระคุณเว้นเว้นอ่าแต่ยังหนังให้กำลังใจนะอย่ารีบกลับพี่น้อง วันนี้ตื้อว่าเรามารวมสืบสานภูมิปัญญาตองติ้นศิลปินประจำปาก อันเออมีเสียงปะทะกันมั่งตั้งนั่งโดราแต่เราเหมือนครอบครัวเดียวกัน อันเออนั่งลุงโดราเหมือนพี่กับน้องเรารักเราคล้องเราไม่หึงซาริษยาแกแก รักกันเพ่รักกันเพ่นี่โบโดราน้องๆน่ารักมาก หากคืนนี้เราโยแคโรราน้องภูมิน หาน้องภูมินอ่ะ อ่านุ่งออกรำสตาก็ควายแล้วแกเออ อ่าไม่ทราบองยิ่งมีเรื่องไรไม่ใบประไทย
คืออย่างนี้พี่ทองจ๊ะ พี่ทองก็รู้ดีนะว่าตั้งแต่มีดวงแก้วดวงนั้น มาอยู่ในนครของเราแล้ว มันกลับสร้างความเจริญมั่งคั่งให้กับนครของเราเป็นอย่างมาก แต่พี่ทองจ๊ะ หลังจากที่มีดวงแก้วดวงนั้น มาอยู่ในนครของเราแล้ว บ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองแต่น้องอ่ะ จะต้องพบกับความเดือดร้อนนะพี่
โอ้แล้วไม่ทราบเรื่องไรไปจากองค์ยิ่ง
คืออย่างนี้พี่ทองนะ หลังจากที่ดวงแก้วดวงนั้นมาอยู่ในนครของเราแล้ว ทุกๆคืนพี่ทอง จะต้องมีผู้ชายลึกลับ ปรากฏตัวขึ้นในห้องของน้อง
ฮะ มีผู้ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นในห้ององค์หญิง
ก็นั่นสิ
แล้วตึ้งที่นี่ครับ
ผู้ชายคนนั้นเข้าหาน้อง และใช้กำลังข่มขืนน้อง
ฮะ ผู้ชายคนนั้นใช้กำลังข่มขืนองค์หญิง
ใช่
ตึ้งที่นี่ครับ
ตอนนี้ น้องมีท้องกับเขาถึงสามเดือนแล้ว
หวา อารวะอารวะองค์หญิงอารวะทองอารวะทราบอารวะเดือนแล้ว
คนนั่นสิพี่ทอง
ไอ้แก้ว อารวะองค์หญิงอารวะเราอารวะทองอารวะทราบอารวะเดือนแล้ว อารวะตาอารวะหม้อพออารวะหม้อแม่ อารวะสงคราม อารวะหม้อเราอารวะตังทัพคนอารวะชิบ อารวะชิบ อารวะชิบ อารวะชิบอารวะง่ายอารวะตายอารวะหง เรียกแม่มังอีตายโหงกันเนี่ยเราปลิด แล้วที่นี่องค์ยิ่งอีตำเปลือดูปลาดู เหยียดแหมมลงมุมแล้วไอ้มันนิ่ง ใจที่ได้เรียกเผื่อนมันนิ่งเป็ดว่าเก๋เลยเนาะ นี่ได้บุ้งแดงไอ้ตองเหยียดแหมมเล่นปอเล่นไผ่แดกซี่วุง ก้นเปลี่ยนได้เหยียดแหมมกว่าป้าเกลือนกินพุ่งไอ้หลู มึงแลกไอเดียแก้วกว่าป้า เนี่ยต้องกันแลดีกับเก้ใกล้กัน ไอ้ต้องเออ ต้องได้กูทำได้เฉียบละวงสู้เคไหม ราชวงศ์เคไหมบ่สู้ ต้องเฮเคไหมเคแหละตัวนี้แปลงเคอยู่อ่ะอันแปลงเคหล่อเหลี่ยมชุบ อ่ะมึงแล่แปลงเคถึงเวลาเคลองน้ำมึงแล่น้องแล่อ่ะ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  เหยียดผมว่ากูมันเคมึงอยู่มันปรับน้ำ ปรับน้ำไม้ไอ้ตัวมึงปรับน้ำเนี่ยเนี่ยใบมันอยู่นี่ เออเนี่ยใบปรับน้ำ มึงไปพัดพัดเลยนะ นี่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 
พี่แก้วหัวเราะอะไรอ่ะ
ไอ้ตองก็อยู่มันเค ไอ้โต้ก็แลดีก็อยู่มันปรับน้ำ
มึงก็อย่าดีแต่ว่าเพื่อนนักเลง ซอยวันก่อนดำน้ำในคลอง รอเตรียมข้อขึ้นบนแต่กูไม่ห้ามเด็กยิ่งเอาแล้ว ซอยโต้เด็กนึกว่าหนักแหมม <laughs> แล้วไม่ใช่หนักธรรมดาเนี่ยแก้วหนักอู้พลอกเลยนี่อย่ารีบแหมม
บ้านหมามึงไอ้ตัวปามหนักอู้พลอก
เด้อหมาเลยหอยโต้แก๊กแล้วนี่
พี่โถนี่เป็นอิสลาม
หอยโต้แก๊กหอยโต้อิสลามกันแล้วโอ้คราวนี้แสดงว่า <laughs> แก๊กเลยนะบังบังนะ โอ้ไอ้โต้บังคลิปเปลือกลุดยี่แหมมมึงเลย กูอันไต้พูดนี่ต้องแต่ว่าแต่แรกกูได้เมียอิสลาม คลิปเรียบไหมเรียบร้อยแล้ว โอ้มึงได้เมียอิสลามเออ แต่ใช้ที่ได้เหลือกับเมียจ้าไม่รู้ตัวพอแต่งงานเสร็จไปอยู่บ้านพ่อตากู ไปอยู่บ้านพ่อตาอูถึงที่นี่วันนี้วันดีพอดีวันนั้นพ่อตาชวนกูไปสู่เรา พ่อตาชวนมึงไปสู่เราเออถึงกูไม่ใจรู้ว่าก็ไปสู่เรานี่ก็ทำเลยมั้ง ถึงทีนี้กากูตามเมียว่าน้อง ไปสู่เรานี่ก็ทำเลยมั้ง ถึงเมียมึงว่าเปลือเมียว่าตึนเล่เลยพี่โตก็ทำปลือก็ตึนก็ทำตามเขา ออกเมียใจทำตามมาโตอ่า ถึงกับทีนี้วันนั้นพ่อตาน้องเมียแล้วก็กูไปสู่เรา ไปสู่เรา ทีนี้พอก้าวไปในสู่เราปั๊บก็ยืนเป็นแถว ยืนเป็นแถวเออพอพอพอตาโกงโกงกับกูโกงโกงกัน ร้อยโตเมื่อเมียว่าให้ทำตามนะ ถึงพอพอตาโกงโกงทีนี้กูก็โกงโกงกันทีนี้กูเก่งในไม่ใจกูนุ่งไงแก ไม่นุ่งเก่งน้อยโอ้พอกูโกงโกงบงทอกเน็ตค่อยรอเลยกู เน็ตเคยหล่อเออพอเน็ตเคยหล่อน้องเมียเห็นลูกเคยกูมันดีดพวกกูละ ดีดเน็ตเคยมึงเออว่าเออการข้าวสู่เราก็ทำปนี้เองเออ แล้วร้อยแต่คือปันเห็นของพ่อตาหล่อแววกูดีดพวกเขากัน ทีนี้พ่อตายิกฟันกูเล่นผ่านตั้งสู่เราจากเปรต
บาเลื่อยโต้ไม้พุทธกว่าป้าแม่มกว่าป้าแม่ม <laughs> ไรแก้ว
อะไรตะเล็บอีกอะไรอะไรแก้วแล้วแล้วจัดวัวแวว แวว จัดไม่จะลาดเลยกว่าป้า
เออ
วัวแววก็ไม่จะมันกรีดได้เคยนี่ อัน ชื่อว่าลานมาแต่กำเนิดกูโอ้นั่นเออ แต่ว่าเอาแต่ต้องเออ กูอันกูรักในศิลปะ
พี่แก้วนี่เป็นอะไร
โอ้ยแก้วก็เป็นโบศิลปิน
พี่แก้วนี่เป็นศิลปิน
เป็นศิลปินตั้งครอบครัวโบแก้ว อย่างเป็นอะไรแก้วอย่ารู้อย่าเป็นดูรา พอลิเก พอเป็นลิเกเออ ตึงโพลำตัด โอ้ ตึงนาพายกวนเป็นหม้อลำ ตึงแม่เมื่อใกล้เบอร์อีแกน ร้อยแม่จำได้ไม่เป็นใกล้แต่เบอร์แม่กูแต่ยากูต้องเออดูราดัง ยาแกเออดังดูรา รำเล็กจะไม่ดูรา สมพงไม่ดัง ยาตัวเออรำ ได้ใจกูสักทีแกว่าเป็นบทดูรา ยากูแกว่ากลอนรถแกง พอยาสู้นี่เออ แต่เมื่อนี้ใจกูโอ้ยแก้วล้านยามึงมานี่ไว้ไว้ ไอ้แก้วล้านยาก็มานี่ไว้ไว้ ลงใจตุ้นตะโลกมึงลงไปหลวงมากเลย ตึงกูล้านดูราแก้วไม่โตรวงเพราะแก้วท่าครัวเลย แก้วไม่โตหลวงแก้วท่าครัวเลย ตึงพอยาได้ยินไปนั้นแต่มึงไม่ลวงกูไม่เด็กแก่งเคย
อะไรเหรอ เออ ร้อยจริงกว่าป้าเจ็บแม่ม
อ๋ออย่าด่ากันเลยเนาะ กูตบวิวไปเลย อย่าสู้รำดีอย่ากู ว่าป้าว่าเอวแกเด้ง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  โอ้อย่าสู้เออ แกเต้นอินเดียได้มันดูราใจทิพนะกูบอกกัน อย่าสู้นี่เอออันโบจ้ายันโบนี่แกมารำแต้วนี่ปัตตลุง อย่าสู้เออมารำลำปั๊มโยลำปั๊มเป็ดปีก็ได้เจ็ดสิบห้าปัว อย่าสู้นี่เออ อันก็ไอ้จ้ายานั่งปะยาเคยเล็กกันยากู อย่าสู้เออ อ๋อนี่แก้วรำโนราได้อ๋อรำโนราได้
พี่แก้วนี่แหละเป็นศิลปินรำได้เนาะ
แต่พี่รำโนราแบบโบราณเนี่ยเหมือนผู้มินก็รำ อ่าเหมือนปิญโยก็รำไป รำโนราโรงดินเออรำโรงดินอ่ารำแต่งเก้ได้ปะนั้นแล้วเนาะ อ่าไม่เหมือนเคยเลี่ยมไม่เหมือนไอ้ที่ต้น ที่ต้นไหนที่ต้นลูกพอจ้อย ร้อยที่ต้นดัง ได้ไกตาลกปากเว้งงันว่างนี่ดังตัวประเทศเลย ไอ้แต่มีเออไปใกล้เก็บหมูเปรตอยู่ เก็บมีเออ อันลูกศิษย์กูอันที่ว่าบดอยู่นั้น
ว้า
โดราผู้มินนี่ศิษย์กูกูวัดเองกับมือเนี่ย เลยเสียงมันจ้ะ ดีเราคืนนี้บงกับโดราขี้เดียวนะตอน อันเออจริงๆลงเนี่ยมันไปก้าวบงโดราได้เหลือง ซอยออกคูจอบเดี๋ยวก้าวโดราหน้าก้าวนี่โบโดรา อันเออว่าเอวนวลนวลนวล โดราเออ ช่องโดรามาคืนนี้บ่ช่องซิมเพน โดราช่องซิมเออนี่จะเจ้าแม่หยุดกระเตยออกจะเดี๋ยว ก็อีดูดนั่นแหละ โดราดักดูดเออแจ้งว่าคืนก่อนกวาดเอานั่งเคยนุย โดราดักดูดนั่นแหละแม่หยุดปลาแม่กระเตย นี่แม่โดราหนูกูนนี่ โดราไรแก้วโดราปากูนหันแม่หยุดกระเตยแห่งบ้านลำปั๊ม ปากูนเออคนเทวนามันลุ่มอุกาบาตนั่นลูก โดราปากูนเออว่างนี่